ขนอะไรไปบ้างสำคัญมองไม่เห็นก็คือหายค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เลยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับตาอีกแล้ว วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา What's in my bag เราจะมาในเวอร์ชันสาวไปเที่ยวปาร์ตี้กันนั่นเองนะคะ มาดูกันเนาะว่าเวลาเราไปปาร์ตี้นะคะ เราเตรียมอะไรไปบ้างขนอะไรไปบ้างนั่นเอง กระเป๋าที่เราชอบพกไปช่วงนี้นะทุกคนก็จะเป็นใบนี้นั่นเอง เป็นของหลินแต่เราไม่แน่ใจว่าตัวนี้คือรุ่นไหนอะไรยังไงนะทุกคนซื้อมาแบบสักพักและแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะชอบแล้วก็เหมาะกับมือเราในช่วงนี้มากเป็นไซส์กลางๆราคาค่อนข้างที่จะดีมากสำหรับเรานะคะ เวลาแบบพกไปอย่างเงี้ยก็คือแบบไม่ต้องมากังวลว่าของคือจะพังไหมค่อนข้างจะแบบใช้ได้ดีกว่าที่คิดเลยนะทุกคนคือมันไม่ค่อยจะมีความแบบเสียหายง่ายอะทุกคนคือการลงการเลอะก็คือแบบแทบจะไม่มีเลยเห็นปะ เนี่ยเห็นไหม ใช้แล้วรู้สึกว่ายังแบบใหม่มากๆสำหรับเราคือรอยเลยอะไรเอยเนี่ยไม่มีเลยมีรอยน้อยมากๆนี่ขนาดเรามองใกล้ๆก็คือไม่มีเลยนะแล้วนอกจากนี้เวลาโดนน้องโดนน้ำคือเช็ดออกแค่นั้นเลยสบายบรื๋อสุดๆอาจจะมีปัญหาหน่อยนึงเนาะก็คือแบบที่เขาออกมาเนาะตรงช่วงเนี้ยตรงเปิดกระเป๋าเนี่ยมันจะเป็นแบบแค่ติดล็อกเปิดปิดของตัวนี้แค่นั้นนะทุกคนซึ่งมันก็จะประมาณนี้มันก็อาจจะทำให้มีปัญหาถ้าสมมติแบบติของเพื่อนๆมันเรืองรางอะไรอย่างนี้นะแล้วเพื่อนๆอาจจะแบบเทกระเป๋าเดี๋ยวของข้างในอาจจะมีโอกาสหายหรือว่าหล่นออกไปได้นั่นเองเพราะว่ามันไม่ใช่ซิปนะจะประมาณนี้นะในส่วนของกระเป๋าที่เรามาพูดถึงในรอบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเนาะว่าข้างในเนี่ยเราพกอะไรไปบ้างเริ่มแรกนะคะขอ แชร์ในส่วนของที่เรารู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะจำเป็นอย่างแรกเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของ พาสปอร์ตหรือว่าบัตรประชาชนของเรานั่นเองนะคะคือบางทีเราก็จะพกเป็นตัวพาสปอร์ตไปเนาะเพราะว่าหาบัตรประชาชนไม่เจอแต่ถ้าสมมติรอบไหนหาบัตรประชาชนเจอเราก็จะพกในส่วนของบัตรประชาชนไปนั่นเองนะคะก็เลือกเลือกเอาดูเนาะว่าจะพกแบบเป็นพาสปอร์ตไปหรือว่าจะพกเป็นบัตรประชาชนไปนะคะอันนี้เป็นอย่างแรกที่แนะนำแล้วก็ควรต้องพกไปมากที่สุดนะคะไม่งั้นเข้าร้านไม่ได้นั่นเองส่วนถัดมา สำหรับ สาวๆอย่างเรานะคะก็คือ อันนี้ไม่แน่ใจแบบคนอื่นพกแบบเราไหมแต่เราค่อนข้างจะพกไปแบบนี้เสมอเลยนะจ๊ะ <laughs> คือของเราในกระเป๋าอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลิปสติกนะคะที่เราพกไปนั่นเองนะในตัวอย่างถัดมานะคะถามว่ามันจำเป็นไหมก็ค่อนข้างจะจำเป็นนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่เราดริงเข้าไปก็คือลิปเราก็อาจจะมีการหลุดลื่นออกไปบ้างนะคะเวลาเราไปห้องน้ำก็มีการตรงเติมเข้าไปนิดนึงเวลาเราไปเนี่ยเราไม่ได้พกเยอะขนาดนี้นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราค่อนข้างจะพกไปบ่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นของ Lip Judy Doll หรือจะเป็นในส่วนของมานะคะก็จะเป็นของ Mistine นะคะแล้วก็ของ Dior นะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็เป็นของลากานั่นเองนะคะ ที่เราพกไปนะ คือสีโทนมาจากใกล้เคียงกันนะคะ ก็สลับสลับพกกันไปนั่นเองนะคะ ว่าวันนี้อยากได้โทนไหน วันนี้อยากให้สีเฉดออกประมาณไหนอะไรอย่างงี้นั่นเอง คือไม่ได้พกไปเยอะขนาดนี้หรอก มากสุดเราพกไปเนี่ยประมาณสองแท่ง แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะประมาณหนึ่งหรือสองแท่งโดยคร่าวๆนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะจำเป็นแล้วก็ค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกันนะคะ ในส่วนอันที่สามสำหรับเรานั่นเองนะ ตัวนี้เลย หวีนั่นเองนะคะ สาเหตุที่เราว่าจำเป็นนะทุกคน คือมันก็กึ่งจำเป็นกึ่งไม่จำเป็นก็ได้นะสำหรับบางคนนะคะ อย่างเราเนี่ยที่ว่าจำเป็นเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราเนี่ยค่อนข้างจะแว้น <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ไปที่ร้านค่อนข้างจะบ่อยเนาะ เพราะว่าออกช้านิดนึงก็นั่งมอเตอร์ไซค์นะคะ มันจะถึงเร็วเนาะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือผมเราจะพันกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการพกหวีเล็กๆไปด้วยก็คือจะช่วยได้นั่นเองนะ แบบหวีผมจัดผมเซ็ตผมให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำการเข้าร้านนั่นเองนะคะ แล้วก็เนี่ยหวีหวีเซ็ตเซ็ตกันไป ก็ถือว่าสำหรับเราก็คือค่อนข้างจะจำเป็นนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าสาวๆคนไหนหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่นั่งรถไปอยู่แล้ว ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ มันก็กระเป๋าก็แอบจะเปลืองพื้นที่นิดนึง เพราะว่าเราพกแบบที่เป็นแบบหวีขนหมูป่า ตัวนี้ค่อนข้างจะใช้ดีเลยนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยผมคือแบบเรียบง่ายแบบดูมีความตรงง่ายอะไรง่ายมาก เราก็เลยชอบพกในส่วนของหวีขนหมูป่านะคะ แต่ถ้าเป็นหวีปกติทั่วไปเนี่ยค่อนข้างจะหวีออกยากมากทุกคน เราก็เลย เน้นเป็นตัวนี้ซะมากกว่า อันนี้ก็เป็นอีกตัวที่เรารู้สึกว่าค่อนข้างจำเป็นแล้วก็ คือถ้ามีโอกาสได้ก็พกไปนะทุกคน ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะ จริงๆเราพกอยู่สามแบบนะทุกคน จะเป็นหมากฝรั่ง เป็นลูกอมนะคะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสเปรย์ดับกลิ่นปากนั่นเองนะ ก็สลับสลับวนกันไปนะคะ บางทีก็พกเป็นตัวลูกอมไปบ้างเนาะ หรือว่าบางทีก็จะเป็นสเปรย์นะคะ แต่รอบล่าสุดเอาสเปรย์ไปก็คือหายนะทุกคน ก็เลยทำให้ได้พกเป็นหมากฝรั่งแทนนะคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยถ้าแบบแนะจริงๆเราจะแนะเป็นตัวสเปรย์ไม่ก็เป็นตัวลูกอมจะมากกว่านะ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆเคี้ยวหมากฝรั่งแบบเคี้ยวแล้วทิ้งคายทิ้งเลยก็โอเคไม่เป็นไร แต่ถ้าเพื่อนๆไปเคี้ยวระหว่างแบบขณะที่เราดริงก์อยู่หรืออะไรอยู่อะ มันก็แอบจะเสียบุคลิกภาพนิดนึงนะทุกคน แล้วนอกจากนี้ในส่วนตัวเราคิดว่าหมากฝรั่งก็ค่อนข้างจะเวลาทิ้งหรืออะไรก็แอบจะจัดการยากนิดนึงนะคะ ในขณะที่ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นกรณีลูกอมหรือว่าใช้เป็นกรณีของสเปรย์ อันนี้ก็คือเข้าคอไปเรียบร้อยเลยนั่นเองนะคะ ก็จะแนะอีกสองตัวมากกว่านั่นเองนะ มาดูกันว่าใกล้หมดหรือยัง นี่จะเป็นในส่วนของน้ำหอมขวดไซส์เล็กนะคะ คือส่วนใหญ่เราเนี่ยก็จะพกเป็นพวกน้ำหอมไซส์มินิอย่างนี้เนาะ หรือว่าเป็นพวกน้ำหอม tester ที่เวลาเราไปซื้อพวกน้ำหอมจากเคาน์เตอร์แบรนด์อะไรเงี้ย เขาก็จะแบบแถมให้ก็คือจะพกพวกนี้ไปนั่นเองนะคะ เพราะว่าขวดมันเล็กแล้วก็กลิ่นก็เป็นกลิ่นใกล้เคียงกับกลิ่นที่เราใช้นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ คือพกง่ายว่างั้นเถอะใช้พื้นที่ในกระเป๋าน้อยนะคะ ก็เลยพกไปนะ เรื่องกลิ่นก็บอกตามตรงเลยว่าพกไปไม่เหมือนเดิมสักกลิ่นนะคะ เพราะว่าน้ำหอมที่เราใช้คือกลิ่นไม่ค่อยจะเหมือนเดิมเท่าไหร่มีเพิ่มมาลดไปเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกเป็นกลิ่นที่ตัวเองชอบไปนะคะ อย่างเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะใช้เป็นกลิ่นโทนแบบใกล้เคียงกับมอนปารีสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะพกไปโทนๆนั้นนั่นเองนะทุกคน นอกจากนี้นะคะลืมไปอีกอย่างหนึ่งเวลาเราพกไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ คิดว่าหลายๆคนก็พกไปเนาะเราก็พกไปก็จริงแต่ว่าส่วนใหญ่มันชอบอยู่ในมือโทรศัพท์มันไม่ค่อยอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถ้าพกก็พกเข้าไปในกระเป๋าได้ในโน้ตนี้เหมือนกันนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกอันนึงนะที่เราพกไปเหมือนกันนะคะ เท่าที่เรารู้สึกและจำได้นะทุกคน มีประมาณนี้เลยนะคะ ถามว่าแบบพกไปประมาณนี้ทุกรอบไหมก็ก็ไม่เชิงทุกรอบนะ บางทีก็อาจจะมีติดส่วนเกินมาบ้างอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของกระจกด้วยนั่นเองนะคะ แต่ส่วนตัวเราคิดว่ามันไม่ค่อยจำเป็นสำหรับเราเท่าไหร่ เพราะว่าสุดท้ายเราก็คือไปเข้าห้องน้ำอยู่ดี หรือถ้าเพื่อนๆแบบมองตอนแบบอยู่ภายในร้านนะทุกคนในร้านมันค่อนข้างจะมืด เพราะฉะนั้นการใช้กระจกก็คือมองไม่เห็นอยู่ดี เราก็เลยไม่ค่อยได้พกกระจกไปเท่าไหร่นั่นเองนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆเราหลายๆคนก็พกตัวนี้ไปเหมือนกันนั่นเองนะ ถ้ามีโอกาสแล้วคิดว่าตัวเองได้ใช้ก็พกไปก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวตาลไม่ได้ใช้เนาะ ก็เลยไม่ได้พกไป ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่าของที่เราพกไปด้วยในรอบนี้นะคะ เวลาเราไปปาร์ตี้มีอะไรบ้างนั่นเอง เดี๋ยวเรามายัด <laughs> ใช้คำว่ายัด เดี๋ยวเราเอามาเก็บใส่กระเป๋าของเราย้อนกลับไปนะคะว่าน้องมีอะไรบ้างในนี้นะ หนึ่ง โทรศัพท์นั่นเอง สอง พาสปอร์ต หรือว่าในส่วนของบัตรประชาชนนั่นเอง สาม น้ำหอมกลิ่นโปรดของเรานะคะ จะพกไปหนึ่งขวดสองขวดแล้วแต่เลย แต่ว่าแนะนำให้เป็นไซส์มินินะ จะช่วยประหยัดพื้นที่ได้มากกว่า สี่ หวี และอย่างสุดท้ายนะคะ เป็นชิ้นที่ห้า คือเราพกไปแค่ห้าชิ้นเลยเหรอเนี่ย เพิ่งมานับเหมือนกันนะประเด็น <laughs> จริงๆจะนับว่าห้าหกก็ได้นะคะ เพราะว่าปกติเราพกไปอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง แท่งนั่นเองนะคะ ก็ตีสักหกละกันเนาะ คร่าวๆ ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย คราวนี้ก็ปิดกระเป๋า ฟึบ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นั่นเอง เรียบร้อย แล้วก็คือแบบดูทรงก็ยังสวยเหมือนเดิม ไม่ได้มีความแบบตุงอีลุงตุงนางอะไรอย่างงี้นั่นเองนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เวลาแบบไปเที่ยวพกอะไรกันไปบ้าง สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย